สวัสดีครับจาก ลานสารศิลป์เชนนั่นนะครับวันนี้จะมานำเสนอการ ร่างภาพคนนะครับแบบเต็มตัวนะครับ วันนี้จะนำเสนอการร่างภาพแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นเบื้องต้นนะด้วยการ ลากเส้นลงมาก่อนครับตรงๆนะครับ เพราะเราจะร่างภาพคนยืนนะฮะ แล้วก็ แบ่ง ตรงกลางนะครับ แบ่งบนและแบ่งตรงกลางนะฮะ ซึ่งเป็นตำแหน่งหัวไหล่นะครับ แล้วก็ เอวนะครับ ในส่วนของหัวก็จะเริ่ม ทำเป็นรูปวงกลมก่อนนะครับแล้วส่วน หัวไหล่นะครับจะลากลงมาจนถึง ส่วนเอวนะฮะเป็นรูปป้านนะฮะป้านๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของร่างกายนะครับ แล้วนะครับ พอได้เอวเสร็จนะครับได้ตำแหน่งเอวก็จะร่างมาเป็น สะโพกนะในส่วนของเชิงกรานนะครับ แล้วก็หัวหน่าวนะฮะตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการขึ้นคร่าวๆนะครับ แบบ ใช้ รูปทรงเหลี่ยมๆให้ดูก่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นการ ลากเส้นจาก ตัวสะโพกนะครับลงมาจนถึงหัวเข่า นะครับ พอได้หัวเข่านะครับก็ ลากลงมานะครับก็จะเป็นขาท่อนล่างนะครับ แล้วก็เป็น ตัวเท้านะครับ น้องๆที่กำลังหัดวาดก็ ต้องก็ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะฮะดูจากภาพที่ทำให้ดูนะครับ ต้องอาศัยความอดทนและก็เวลานิดหนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนแขน จนถึงข้อศอกนะครับส่วนตัวข้อศอกเนี่ยจะอยู่ประมาณ ประมาณสะดือนะครับแล้วก็แขนท่อนล่าง จะเลยอยู่ประมาณหัวเหน่านะครับ ส่วนสัดส่วน ที่แน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับ รูปแบบของตัวแต่ละบุคคลนะครับ บางคนก็ สูงบางคนก็ผอมบางคนก็ อ้วนบางคนก็ไม่อ้วนนะครับ ก็แล้วแต่แต่อันนี้จะเป็นโครงสร้างคร่าวๆต่อไปเป็นส่วนหน้า มีวงกลมแล้วก็จะมีส่วนที่เป็น หน้าที่เป็นคางนะ แล้วก็มีคอนะครับใช้คอเส้นคอลงมา ต่อกับร่างกายนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น กระดูกไหปลาร้าออกนะครับส่วนต่อไปเป็น ครับต่อไปเป็นส่วนของหน้าอกนะครับขออภัยนะครับ พอเสร็จจากหน้าอกนะครับ ก็จะ เป็นไหกระดูกไหปลาร้าครับอย่างที่ว่านะครับ ส่วนล่างลงมาต่อจาก หน้าอกก็จะเป็นกระดูกซี่โครงนะครับ ส่วนนี้ก็จะ มีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าซี่โครงจะเป็นตัวที่ สำหรับป้องกัน ในส่วนของหัวใจและปอดนะครับเป็นโครงสร้างสำคัญนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ใส่หัวไหล่นะฮะ ลงมาจาก ซี่โครงก็จะเป็นส่วนของหน้าท้องกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ส่วนของเอวนะครับ สังเกตว่าจะ ยังไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรมากนะครับ ส่วนต่อไปนี่จะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ อันนี้น้องๆก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมจาก ที่อื่นมาด้วยนะครับหรือก็สังเกตจากร่างกายของตัวเองบ้าง สังเกตดูจากหนังสือบ้างนะครับ ก็ต้อง ฝึก ร่างบ่อยๆนะครับจะได้มีความชำนาญมากขึ้น นะครับ พอได้ส่วนสะโพกเสร็จส่วนหัวหน่าวนะจะเป็น ขาท่อนบนนะครับส่วนขาท่อนบนลากลงมาจนถึงหัวเข่า จริงๆนะกล้ามเนื้อนะครับมันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดที่จะ ไปสร้างกล้ามเนื้อนะเราโครงสร้างให้มัน ให้มันได้ก่อนนะครับ ใช้เส้นตรงๆง่ายๆไปก่อนนะ ให้ได้ท่าทางที่ถูกต้อง สัดส่วนที่ถูกต้องนะครับ จากส่วนหัวเข่านะครับก็จะเป็น ส่วนขาท่อนล่างนะครับ ก็จะมีกล้ามเนื้อเป็นน่องนะครับในส่วนนี้ ในคลิปต่อๆไปก็จะมีการ ให้รู้รายละเอียดนะจะแสดงรายละเอียดของ ภายในร่างกายอาจจะเป็นกระดูกนะครับกระดูกภายในนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อในแต่ละส่วนนะครับ อย่างเช่นส่วนหน้าส่วนคอส่วนหน้าอกนะครับ ส่วนท้องส่วนขานะครับซึ่งมีรายละเอียดอยู่พอสมควรนะครับที่จะต้องค่อยๆ ศึกษาไปทีละส่วน ส่วนของเท้าส่วนของนิ้วเท้านะครับ ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับร่างกายของมนุษย์นะครับ ธรรมชาติสร้างมานะครับให้มีความลงตัวนะครับและก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากนะครับ ส่วนนี้เป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ต่อมาจากกระดูกไหปลาร้านะฮะ อันนี้เป็นกระดูกท่อนแขนนะครับส่วนบนนะครับ ก็ร่างแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น ส่วนข้อศอกจนถึงข้อมือนะครับ นี่นะครับ ก็ก็จะมีรูปทรง นะของมันนะครับ ก็น้องๆก็สังเกตดูในแขนของตัวเองด้วยเวลา เวลาวาดภาพคนจะต้องเป็นคนช่างสังเกตนิดหนึ่งนะครับ อาจจะดูในกระจกนะครับอาจจะดูในหนังสือ รูปภาพที่มีรูปร่างคนนะครับ ก็สังเกตแล้วก็วาดบ่อยๆ ส่วนนี้ก็แขนท่อนล่างลงมานะครับ จนถึง มือนะครับ ใช้โครงสร้างง่ายๆกันก่อนนะครับ คนยืนตรงนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนหน้านะครับ มาส่วนคอนะครับตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อคอ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างส่วน หน้าของมนุษย์กับร่างกายนะครับ จะสังเกตว่าแต่ละส่วนก็มีรายละเอียดนะฮะ อยู่มากพอสมควรเลยครับสำหรับร่างกายของคนนะครับ ส่วนนี้นะแบ่งสัดส่วนตรงนี้เป็นส่วนของตานะครับ อันนี้เป็นหน้าผาก